คือฟ้าจะกลับมาทวงทุกอย่างของฟ้าคืนเข้าใจปะ
อ้าวแล้วนั่งวีลแชร์เดินไม่ได้แล้วจะมีเซ็กซ์ยังไงจะยังไงวะสมมุติว่าแบบเป็นเกย์ลูกแต่พิการ มึงจะเด้ารับยังไง
เขาจะเรียกว่ากลุ่มอีสวยอีสวยอีสาวจะไปอยู่ตรงสะพานมัฆวานถ้าอีแก่เนี่ยก็จะไปอยู่ตรงพระแม่ธรณีบีบมวยผมเมื่อเราฟังดูแล้วเหยียดเหยียดเหยียดมากเหยียดจริงจังอะไรอย่างเงี้ย ประมาณทศวรรษ 2500 คือสนามหลวงทอดยาวบนถนนราชดำเนินไปถึงสะพานมัฆวานรังสรรค์ประมาณ 2.5 กิโลเมตร ประมาณศุกร์เสาร์ ช่วง 1 ทุ่มถึง 5 ทุ่มเนี่ยบรรดาเกย์และกระเทยยืนหาคู่พอดรักกันบ้างสำเร็จความใคร่ให้กันบ้างจีบกันบ้างหาแฟนกันบ้างตรงพระแม่ธรณีบีบมวยผมก็จะเป็นกลุ่มเกย์ที่ วัยผู้ใหญ่หน่อยแล้วก็ชอบเป็นสายฝอชอบฝรั่งเพราะว่าตรงนั้นมันมีโรงแรมรัตนโกสินทร์ฝรั่งไปนอนกันเยอะแล้วตรงนั้นไฟสว่างเอ้ยไฟมืดไฟมืดเกย์ที่สวยน้อยหน่อยก็จะไป ยืนออกันตรงนั้น ส่วนเกย์หน้าดีเนี่ยจะไปอยู่ตรงตีนสะพานมัฆวานรังสรรค์ตรงนั้นเพราะไฟมันสว่างมันสามารถเดินอวดโฉมกันได้อันนั้นคือ 2500 นะทศวรรษนั้นแล้วก็ส่วนเขาจะเรียกคำว่าเกย์ชั้นต่ำเกย์ชั้นต่ำก็คือเป็นกระเทยออกสาวแต่งหน้าจัดนุ่งผ้าถุงจะไปอยู่ตามศาลฎีกา กลุ่มนี้ก็จะมีการเหมือนแบบจัดโซนนิ่งกันเองแล้วก็จะไม่ข้ามถิ่นกันถ้าใครข้ามถิ่นก็จะโดนด่าโดนแซะโดน เหยียดเขาจะเรียกว่ากลุ่มอีสวยอีสวยอีสาวจะไปอยู่ตรงสะพานมัฆวานถ้าอีแก่เนี่ยก็จะไปอยู่ตรงพระแม่ธรณีบีบมวยผมส่วนอีชั้นต่ำก็จะไปอยู่ตรงหน้าศาลฎีกามันก็จะมีการนิยามกันเองในกลุ่มมันเป็น culture อย่างหนึ่งมันเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่เมื่อเราฟังดูแล้วเหยียดเหยียดเหยียดมากเหยียดจริงจังอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งเหล่านี้พอมันเป็น culture แล้วมันเป็นและเรียกได้ว่าเป็น pop culture อย่างหนึ่งมันยากที่จะบอกที่มาแต่เราพอจะเดาได้ว่าด้วยสังคมที่เหมือนแบบความมีมัดกล้ามอ่ะมันคือความแมนมันคือความแบบความเป็นชายอ่ะมันก็จะไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่งพวกเล่นจิมทั้งหลายแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนมีกล้ามก็สาวได้เหมือนกันเผลอๆคนสาวๆเนี่ยไปเล่นกล้ามกันเยอะกว่าด้วยซ้ำมีการจัดลำดับช่วงชั้นเหมือนแบบโอ้แมนสุด สาวลดลงมาลดลงมาสาวๆอีกสาวแตกอยู่เหมือนแบบห่วงโซ่อาหารสุดท้ายเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีการจัดลำดับช่วงชั้นอยู่แล้วโดยอาศัยความแมนความเป็นชาย masculinity แล้ว masculinity มีอะไรบ้างความหล่อเข้มความแมนความมีมัดกล้าม
สวัสดีครับนะครับผมคณรัตน์ปัญญาวิริยกุลนะครับหรือว่านัทครับผมตั้งแต่ช่วงประถมเนี่ยแหละครับพี่เพราะว่าเราโตมากับความ feminine ด้วยในบ้านนี้มีทั้งแม่แล้วก็พี่สาวครับถึงจะคนละ gen แต่เราก็ชอบแฟชั่นยุคเขาด้วยเหมือนกันครับผมอย่างเช่นแฟชั่นยุคแม่ก็จะเป็นความแบบสีสันนะยุค80อย่างนี้แฟชั่นดิสโก้เทคก็ดีครับหรือสมัยพี่สาวก็จะเป็นพวกแฟชั่นพังครับผมตั้งแต่เห็นในทีวีก็ด้วยส่วนหนึ่งครับผมกล้าที่จะต่อสู้กับสังคมที่เขาจะพร้อมที่จะเหยียบย่ำเราเสมอด้วยความที่แฟชั่นพังอ่ะแน่นอนว่ามันคือการก่อกบฏในสังคมอยู่แล้วเพราะว่าถ้าอีประวัติศาสตร์อะพี่มันคือช่วงอังกฤษช่วงนั้นนะที่เขากำลังปฏิวัติสังคมยุคกลางที่โดนไฮโซเงี้ยเขามากดทับตลอดเขาก็เลยแบบ
อืม อืม
สร้างกบฏมาเลยเว้ยแต่งตัวที่มันแบบฉูดฉาดผุพังตามคำว่าพังเลยเพื่อที่จะประท้วงออกมาปลดแอกความเป็นตัวเองออกมาว่าเฮ้ยนี่คือเรานะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะโดนใครมากดหัวง่ายๆนะผมโดนมากตอนนั้นนะยุคนั้นพอยุคนั้นค่อนข้างนิยมว่า you เป็นเกย์ใช่ป่ะ you ต้องเด่นนะต้องแบบต้องเป็นตัวแม่นะหรือแบบต้องหน้าตาดีต้องหล่อต้องเล่นกล้ามซึ่งนั้นมองว่าเอ้ยมันโลกแคบไปเปล่าอ่ะเพราะว่าคนเราก็คนปกติป่ะพี่ไม่จำเป็นต้องเด่นเสมอไปทุกอย่างเลยพอเหมือนนัดรู้ว่าสังคมบ้านเขาอ่ะมันไม่ได้แบ่งแยกนะมันไม่ได้มากีดกันหรือว่าต้องมา judge ว่าเอ้ยคนนี้ออกสาวคนนั้นแมนหรือว่าคนนั้นหมีหรือว่าแตกต่างเงี้ยคือไม่เลยคือเขามองเป็นเกย์เหมือนกันหมดเลยพี่ พอนัดรู้ใช่ป่ะพี่นัดรู้สึกว้าวซ่ามากเพราะ สมัยนั้นอ่ะสังคมเราชอบเอาเกย์กับซีรีส์วายมาผสมกันซึ่งมันคนละโลกกันเลยพี่มันไม่เหมือนกันเลยด้วยซ้ำครับเพราะว่าซีรีส์วายเขาแค่เอาขายความเป็นเกย์ความเป็นอัตลักษณ์ทางเพศมาขายเพื่อจิ้นอย่างเงี้ยพี่แต่ว่าชีวิตจริงคนเราอะมันไม่สวยงามเหมือนซีรีส์วายครับ
ก็เหมือนกันสังคมไทยเกย์ไทยเองก็สมาทานสิ่งเหล่านี้มาเช่นเดียวกันข้อดีตรงที่อาจจะเป็นเพราะว่าอิทธิพลซีรีส์วาย มั้งที่ทำให้ความสาวมันกลายเป็นคุณสมบัติที่น่ารักขึ้นสามารถดึงดูดได้มากขึ้นแต่ถึงกระนั้นความสาวที่ว่าต้องอยู่บนกายภาพที่ดูดีไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ถ้าคุณจะสาวด้วยขี้ริ้วขี้เหร่ด้วยคุณก็จะไปรับบทตัวตลกตัวคนใช้ตัวที่มันถูกโขกสับได้ง่ายเท่านั้นเองหรืออาจจะเป็นตัวร้ายตัวภัยในเรื่องนั้นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยมันจึงเป็นสิ่งประกอบสร้างรวมๆกันทั้งเรื่องของความสาวความแมนแล้วก็กายภาพเนื้อตัวร่างกายช่วงวัยด้วย
ไปที่บ้านตัวละครกันนะคะจำไม่ได้แล้วบ้านฉันอยู่ไหนนี่เดี๋ยวขอหาก่อนนะโอเคค่ะ ตรงนี้นะ
เต้วิสรุตจิปิภพตอนนี้ก็เป็น creator อยู่ที่เพจ
เต็มไปหมดเลยนะคะ
roger film Studio แล้วก็ทำช่อง YouTube roger film ทำ TikTok ด้วย คือต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนว่าจริงๆ ชาคริตมีตัวตนจริงๆนะเขาเป็นญาติพี่เนี่ยแหละ ชื่อชาคริตเนี่ยแหละ แล้วก็เด็กๆเล่นกัน แล้วเราก็จะชอบเลียนเสียงเขา พวกเธอนินทาฉันเหรอหรืออะไรแบบนี้แบบเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแฟนคลับ LGBT นะ นอกจากซิมเลยเนี่ยเขาชอบ GTA กัน คือพี่เล่นเกม GTA ด้วย GTA ก็จะเป็นสไตล์เดียวกันเลยตัวละคร แต่ว่าด้วยความที่ว่า GTA เกมมันค่อนข้างที่จะแบบบู๊อะ แล้วก็ตัวละครส่วนใหญ่ก็เป็น character ผิวดำอยู่แล้ว ยิ่ง GTA 5 นี่ตัวหลักแทบจะแบบเป็นแบบสังคมแบบในแอฟริกันแบบอเมริกันแอฟริกันเนอะที่แบบอยู่ใน อยู่ในเมืองสมมติขึ้นมา คนก็จะชอบกัน พวกตัวละคร ชาคริตอะไรอย่างเงี้ยกับกลุ่มเพื่อนเราเป็นแบบตัวละครแบบเนี้ยมันก็จำเป็นแต่มันก็ต้องมีการปรับให้เข้ากับยุคสมัยด้วย เรื่องของแพลตฟอร์มมันมีการอัปเกรดกฎมาตรฐานชุมชนหรืออะไรเงี้ยก็มีความ soft ลงแต่เราก็ไปจับประเด็นอื่นไงเช่นเมื่อก่อนเราอาจจะแบบว่าเล่นเรื่องทะลึ่งทะลึ่งมุกตลก แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเป็นเรื่องของการแต่งบ้านให้คนด่า ก็ปรับไปเช่นแบบว่า เมื่อก่อนเราอาจจะแบบคนอาจจะขำเราที่เรื่องแบบว่าเอ้ยมีผัวไปทั่วแบบว่าสลับรางเรื่องมีชู้เรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ปัจจุบันก็ไม่แล้วเปลี่ยนเป็นเรื่องรสนิยมการแต่งบ้านทาสีให้มันไม่เข้ากันคนก็จะเม้นด่ากันรสนิยมห่วยแตกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องที่แบบปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
ครูแพรวค่ะ ชื่อแพรวไพลินกสิวัฒนาค่ะ ตอนนี้อายุ 30 ปี แล้วก็เป็น Miss Trans Thailand 2022 แล้วก็ Miss Universe Trans Thailand 2023 ที่เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดเมืองนอกค่ะ ตอนนี้ก็เป็น Sex Creator ค่ะ แล้วก็ยังมีสถาบันสอนพัฒนาบุคลิกภาพที่ขอนแก่นค่ะ ไม่เคยคิด แล้วก็ตอนที่อายุประมาณ20 เนี่ย เราก็ยังคิดจะแปลงเพศอยู่เลย แต่ตอนนั้นเราคิดว่าแปลงเพศเพราะผู้ชาย แล้วผู้ชายก็เลยบอกเราว่า ถ้าเธอจะทำเพื่อฉันอะไม่จำเป็นเลยนะ เพราะว่าตอนที่ฉันชอบเธอก็คือชอบเธอที่แบบเธอเป็นอย่างนี้ไม่ได้รู้เลยว่าเธอมีแบบของผู้หญิงหรือแบบของผู้ชาย คือฉันก็ชอบเธออยู่แล้ว ถ้าเธอทำให้เจ็บตัวไม่ต้องทำแต่ถ้าเธออยากทำเพราะเป็นผู้หญิงอะเธอทำเลย เราก็คิดเว้ยแล้วเราอยากเป็นผู้หญิงปะวะถ้าเดินเราอะมันก็โป๊ะกระเทยแรงๆแล้ว หน้าเรามันก็บางคนบอกว่าสวย แต่มันก็สวยแบบกระเทยสวย ซึ่งมันก็ไม่ได้มีความเนียนนี หรือการใช้ชีวิตเสียงพูดอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่ได้มีความเป็นผู้หญิง ในแบบกิริยาท่าทางอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย การที่เราจะแปลงเพศอะถ้าใครที่แบบว่าชอบในการแบบ ใช้ชีวิตแบบผู้หญิง อยากมีแบบอะไรแบบผู้หญิงอะไรเงี้ย หนูว่าก็เหมาะไม่แปลก แต่ด้วยตัวหนูเองอะหนูรู้สึกว่าเราแบบ born to be to แบบ lady boy อะ to transgender ไม่ได้แบบ to แบบผู้หญิงอะแรกๆปิดหน้าแต่ปิดหน้า 1% ปิดหน้า 1%แต่ว่าแปะ IG ปิดหน้าแต่ว่าแปะ IG คือต้องเรียกว่ามันก็คือการตลาดอะให้คนแบบแล้วเราก็เขียนแบบว่าคลิปเต็มเปิดหน้าหมดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า teaser ก็ปิดหน้า 1% เพราะวันที่เราเข้ามาเนี่ย เราไม่ได้เข้ามาเพื่อทำเล่น เราเข้ามาเพื่อที่จะทวงทุกอย่างที่เราเคยเสียไปอะคืน คือฟ้าจะกลับมาทวงทุกอย่างของฟ้าคืน เข้าใจปะ คืออยู่มาแล้วทุกแพลตฟอร์ม มันไม่ได้อะไรคืนเลย ฉันก็จะมาเอาคืนจากแพลตฟอร์มนี้
เผ่านมงูเนี่ยแสลงนี้น่าจะเริ่มต้นมาจากฟาโรสป่ะรายการทีวีฟาโรสอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ามีทั้งงูมีทั้งนมด้วยและมีทั้งงูด้วย มันมีความพาราด็อกซ์บางอย่างของการที่แบบโอ้ยมีนมก็คือภาพจำของการมีนมคือผู้หญิง ส่วนงูเนี่ยก็คือเพศชายอะไรอย่างเงี้ยเพศสรีระชายใช่ไหมครับมันหนึ่งมันฟังดูก็ขบขันเนาะพอนิยามเป็นเผ่าแล้วว่าแสดงว่าเขามีชุมชนว่ะเฮ้ยเขามีชุมชนเขามี community มีการแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็มีเครือข่ายแน่ ๆ เลย
พวกเราชาวเผ่านมงู มีนมหนึ่งคู่ มีงูหนึ่งลำ
หนูก็งงเหมือนกันนะว่ามันมาเมื่อไหร่แต่ว่าเจออีกทีก็คือเอ้ยแล้วคนก็เข้าใจคำนี้แบบง่ายๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันดูน่ารักกว่าการเรียกแบบอย่างอื่นอะที่แบบคนเลี้ยงงูอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งรู้สึกว่าอะไรพวกนั้นมันไม่แบวเท่าแบบเผ่านมงูซึ่งเผ่านมงูเรารู้สึกว่าการเรียกว่าเผ่านมงูมันดูเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว มันยังมีคนแบบนี้อยู่ในโลกนี้อีกเยอะนะมันถึงเป็นเผ่าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับอาร์ตครับ ชื่ออาร์ตครับณภัทร สะโน อายุ 30 ครับ ก็ตอนนี้ทำงานเป็น IT Project Owner ครับ ก็จะทำเกี่ยวกับควบคุมเกี่ยวกับเรื่องโครงการการผลิตพัฒนาซอฟต์แวร์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับผม เอาเป็นภาษาทางการก็คือเป็นพิการด้าน การเคลื่อนไหวร่างกายและการเคลื่อนไหวก็คืออัมพาตตั้งแต่ถ้าเป็นภาษาหมอเนาะมันก็คือระดับ T6 ลงไปก็คือตรง ลิ้นปี่ ประมาณลิ้นปี่ลงไป ก็หมายความว่าตั้งแต่ลิ้นปี่ลงไปก็จะไม่มีความรู้สึกแต่ยังฟังก์ชันการทำงานยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับผมเนาะก็ พิการมาได้ประมาณสัก 6 ปีครับปีนี้เป็นปีที่ 6 ถ้าคนทั่วไปก็จะบอกก็เธอโชคดีอ่ะเธออยู่กับคนที่เขายอมรับเธออ่ะ เธอก็ ก็เอาพิการแล้วไงก็ยังแบบหน้าตาก็ beauty privilege อยู่นะแต่เรารู้สึกว่าไม่หรอกเรามองว่ามันอยู่ที่คุณค่าของตัวเรามากกว่าว่าเรามองว่าตัวเองมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหนถูกไหมถ้าเรามองว่าคุณค่าเรามันน้อยเราก็จะมีพฤติกรรมในการแสดงออกการคบเพื่อนอีกแบบนึงถ้าเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าในตัวเราเรารู้สึกว่าเราแม่งเป็นคนที่มีคุณค่าเราก็จะแสดงออกหรือทำอะไรบางอย่างไปอีกแบบนึงอะไรเงี้ยเพื่อนที่คบที่เจอกันก็จะมีหลาย segment เนอะเก่งบนเก่งกลางเก่งล่างเศษปลาหมึกนั่นนี่โน่นอะไรเงี้ยก็มีเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าเราก็คบได้หมดคุยได้หมดถ้าให้เลือกระหว่างสาวไม่สาวเรา prefer man เรา prefer masculine มากกว่าแต่เราไม่ได้รู้สึกว่าคนที่สาวหรือออกแบบ แต่งหญิงแต่ง drag มันมีปัญหาเก็ตป่ะมันก็แค่ตัวตนเขาตัวตนหนึ่ง เยอะมากยากมากและสามารถคุยได้เป็นวัน <laughs> หัวข้อละวันด้วยนะตะกี้คือแบบอะไรเซ็กส์คนพิการความรักคนพิการ LGBT คนพิการ3หัวข้อเนี่ยคุยได้เป็นวันเผลอๆไม่จบด้วยมันเป็นเรื่องที่ยากนะคือโอเคมันมีความซับซ้อนของมันอยู่เช่น คนตาบอดคนหูหนวกก็ปกติกินขี้ปี้นอน ปกติแล้วนั่งวีลแชร์เดินไม่ได้แล้วจะมีเซ็กซ์ยังไงจะยังไงวะจะทำยังไงวะสมมุติว่าแบบเป็นเกย์ลูกแต่พิการ มึงจะเด้ารับยังไงแล้วรับจะต้องทำยังไงแล้วมันจะต้องอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นเรื่องที่แบบมันหนึ่งคืออ่ะมันแฟนตาซีสองมันไม่ค่อยมีใครรู้ไม่ค่อยมีใครพูดเพราะเรารู้สึกว่า คนพิการก็จะอยู่แต่ที่บ้านเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้านออกมาข้างนอกทำไมออกมาก็ใช้ชีวิตลำบากออกมาก็เป็นภาระคนอื่นอะไรเงี้ยคือมันยังมีแนวความคิดนี้อยู่เยอะมากฉะนั้นเนี่ยการที่เราออกบ้านทุกวันมันก็เป็นเหมือนกับแบบ เป็นกระบอกเสียงหนึ่งว่าแบบเราอยากให้เรารู้สึกว่าแบบคนพิการลองคิดดูดิว่าอ่ะในกรุงเทพเนี้ยมีคนอยู่เยอะมากใช่ไหม ประเทศไทยมีคนพิการประมาณ2ล้านกว่าคนลองคิดดูว่าในชีวิตเนี้ยเกิดมา20ปี30ปี40ปีเจอคนพิการกี่คนไม่นับที่โรงพยาบาลนับหัวได้ ถูกปะแล้วแม่งไปอยู่ในหมดว่าคน2ล้านกว่าคน ไปไหนอยู่วะไปอยู่ไหนวะ ก็คืออยู่โรงพยาบาลก็อยู่บ้าน
สวัสดีค่ะ ชื่อโบโบนะคะ ตอนนี้ก็ทำเป็นผู้ช่วย casting นะคะ ก็ทำงานในวงการนี้แหละ เกิดปี 82 ถ้าปีนี้ก็เป็นอายุ42 พี่เกิดปี 82 มันต้องเป็น Gen Y ปีแรกใช่ป่ะ เพราะมันตัด Gen X ที่ปี 81 ถูกปะ แล้วพี่เป็นปี 82 เป็น Y อันแรก น่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าเอาช่วงอตกนะ เริ่มเล่นกล้ามแล้วแต่มันยังไม่ได้เป็นช่วงยุคฟิตเนสแบบทุกคนต้องมีกล้ามมันยังไม่ได้เป็นขนาดนั้น ทุกคนจะแต่งตัวแรง เพราะอากาศยังไม่ร้อนมาก ตัวแม่ชัดเจนตัวแม่ก็จะเป็นคนที่ success ในวงการไปแล้วเลยแบบ แม่ก็คือแม่จริง ๆ แบบที่เป็นแบบรุ่นแก่ไปเลยแหละ พวกพี่นี่ตอนเที่ยวแรกๆเป็นอะไรเป็นตัวลูกจริงๆนะเพราะเพิ่งเที่ยวเพิ่งจบมหาลัยกัน ยุคหลังสวน ยุคอตกมันมาใกล้ๆกัน หลังสวนเนี่ยจะมีบรรดา คนที่เป็นทำงานแบบมีประสบความสำเร็จมีชื่อมีหน้าตาในสังคมแล้วเลยอะอตกก็จะเป็นแบบลูกเจี๊ยบลูกเจิบหน่อย มีเอลนินโยมีอะไรใช่ไหมตอนแรกๆมีอะไรร้านโมก ร้านเฟกมียังวะ มีลาบแจ๊สอะไรแถวนั้นนะพวกเอลนินโย volcano อะไรมันมาจากยุคที่มันเปลี่ยนไปรอบนึงเนาะถ้าจำไม่ผิด หลากหลายเธอไปดูซอยสิ มีทุก gen มีทุกแบบ มีตั้งแต่ก้ามปู มีม้าน้ำมีเต้นโก cover girl gen มีกล้ามเต้น cover girl gen ไปอีกอะแต่งหน้าบางคนโอ้โหใส่เอวลงเอวลอยมาเด็กขึ้นยอมรับเลยเด็กรุ่นนี้มันแต่งตัวสนุกนะแบบได้ใส่เอวลอยได้เป็นตัวเองได้สาวได้อะไร คือยุคพี่เนี่ย แค่ตอนเล่นอินเทอร์เน็ตนี่ก็ถ้าเขาจะชอบถามกันออกสาวไหม ถูกไหมมันมาพร้อมช่วงร้านบีฟร้านอะไรที่มันเริ่มแยกได้คือบีฟเป็นที่เที่ยวนะคะถ้าอธิบายฟังเป็นที่เที่ยวอยู่ที่ซอย4บีฟนี่เขาก็เน้นไปทางเกย์หมีเลย แต่ถ้าคุณขึ้นไปจริงเนี่ยหมีครึ่งกุ้งครึ่งตอนเปิดวันเปิดแรกๆคือหมีเต็มเลยนะสักพักเกย์สาวเกย์กุ้งก็คือไปถล่มก็คือแบบตอนนี้ก็คือกุ้งผสมหมีผสมอะไรทุกอย่างกันไปหมดคือ blur the line มากแบบว่าเนี่ยพี่ว่ามันเริ่มแบ่งเผ่ามาจากการที่มันมีที่เที่ยวที่แยกชัดเจนอย่างนี้แล้วมันก็มาถึงสงกรานต์ใช่ไหมแล้วมันเกิดจากการที่มีใครไม่รู้ไปตั้ง status เรื่องที่แบบที่เที่ยวเนี้ยมันมีหมีแบบนี้แบบนี้มีแบบดังนั้นอย่างนี้ยุคนี้มันก็ยังเป็นคนที่หน้าตาดีอยู่พร้อมคือมันยิ่งพร้อมขึ้นเรื่อยๆนะพี่ว่าคือแถวบนนี่แทบจะคุณจะต้องเป็นเหมือนดาราได้แล้วเลยอะซึ่งมันก็เป็น beauty standard ของทั่วไปถูกไหมแถวลงมาเนี่ยพี่ว่ามันแล้วแต่ว่าคุณไปอยู่ในสังคมไหนมากกว่าแต่อย่างเนี้ยเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ fit in กับเผ่าไหนเลยไงอันนี้คิดตั้งแต่เด็กอะนะคะไม่ใช่มาคิดตอนนี้แบบว่า คือหนึ่งเราไม่ได้ขาว เราไม่ได้ดำเข้มเราไม่ได้ตี๋แต่เราก็ไม่ได้ตาโตมันคือเราเป็นคนแบบไม่ปะกูไม่ได้ไปอยู่ทางไหนเลยเป็นแบบหัวมังกุฎท้ายมังกรมากๆอะ
การนิยาม type ต่างๆในกลุ่มเกย์เนี่ยนมงูอาจจะถูกอยู่ในร่มเดียวกันก็ได้ก็แล้วแต่นะครับอาจจะมีเผ่านมงูบ้างมีหมีบ้างมี twink บ้าง BDSM เหรอมีกลุ่มอะไรที่มันแตกต่างหลากหลายเนี่ยเยอะมากแค่ไหนเนี่ยหรือว่าการนิยามเผ่ามีเยอะมากแค่ไหนสำหรับเราแล้วมันคือ stereotype ที่ก่อนอื่นและก่อนใช้เราก็ต้องคำนึงว่ามันคือเบื้องต้นในการทำความเข้าใจแต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าสังคมเราอุดมไปด้วยความหลากหลายสังคมมีพื้นที่ที่เปิดกว้างมากขึ้นมันเลยทำให้มีกลุ่มอัตลักษณ์กลุ่มคนที่หลากหลายมากขึ้นไม่ใช่แค่นิยามแค่อีนี่ homosexual อย่างเดียวแล้วทุกคนจะต้องเหมือนกันหมด